มาที่ฝั่งของ BLACKPINK กันบ้างสำหรับโรเซ่นะครับ อัปเดตงานใหม่ให้ได้เห็นกันแล้ว แค่ teaser ออกมายอดวิวก็ถล่มทลาย เห็นว่าจะมีการเปิดตัวงานเดี่ยวของเธอที่รายการ Jimmy Fallon ด้วยแหละครับ เรียกว่าปังไม่ไหวแล้วฮะ แม้จะยังไม่ได้ปล่อยเพลงเต็มออกมานะสำหรับ On the Ground เพลงเอกผลงานซิงเกิลอัลบั้มลำดับแรกจากโรเซ่สาวผู้เป็นเสียงหลักหรือว่า Main Vocal นะแห่ง Girl Group BLACKPINK ครับ ที่มีกำหนดปล่อยมิวสิกวิดีโอให้ชมกันเต็มๆในวันที่ 12 มีนาคมนี้ เวลา 14 นาฬิกานะตามเวลาในเกาหลีใต้ หรือเที่ยงวันตามเวลาในไทยครับ เมื่อล่าสุด teaser ลำดับ 2 ของ MV เนี่ยทำยอดวิวเกือบแตะ 10 ล้านได้ตั้งแต่ปล่อยออกมาในวันแรก
อืม
ส่วน teaser แรกครับทำยอดวิวกว่า 13 ล้านวิวในเวลาแค่ 2 วัน ข่าวล่าสุดก็บอกว่าโรเซ่เตรียมพาเพลงนี้ครับไปเปิดตัวโชว์สดครั้งแรก ในรายการทอล์กโชว์ชื่อดังของสหรัฐครับอย่าง The Tonight Show starring Jimmy Fallon นะครับ
นอกจากนี้นะคะซิงเกิลอัลบั้มแรกของเธอก็ยังทำยอดจองทะลุ 400,000 copies ในเวลาเพียงแค่ 4 วันค่ะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นยอดพรีออเดอร์ผลงานเพลงที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาของศิลปินหญิงเดี่ยวในเกาหลีใต้ ซึ่งยอดจองที่ว่านี้นะคะก็มาจากการออเดอร์ทั้งในเกาหลีใต้เอง รวมไปถึงจีน ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา ยุโรป แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนี่แหละค่ะ โดยสาวโรเซ่นะคะถือว่าเป็นสมาชิกวง BLACKPINK คนที่ 2 ที่ได้ปล่อยงานเพลงเดี่ยว ถัดจากเจนนี่กับเพลงโซโล่เมื่อปลายปี 2018 ค่ะ และคิวต่อไปที่จะปล่อยเพลงเดี่ยวเนี่ยก็คือลิซ่าสมาชิกชาวไทยแล้วก็น้องเล็กของวงนั่นเอง
การันตีความปังด้วยชื่อ BLACKPINK แหละ
แน่นอนที่สุดเลยรอติดตามผลงานนะคะ
ครับ